ต่อไปเป็นคนวันพุธนะครับ คนวันพุธได้ไพ่ The Emperor The Emperor เป็นไพ่ที่ประสบความสำเร็จ 5 อย่างในโชคชะตามนุษย์ 1. มีบ้านมีรถ 2. มีเงินเก็บ ก็คือความร่ำรวย 3. มีชื่อเสียงที่มีเรื่องของสังคมยอมรับ 4. มีครอบครัว ที่มีความสุขและมีความมั่นคง 5. มีโชคลาภ ไม่ว่าจะเป็นโชคลาภทางลอตเตอรี่เสี่ยงโชคผู้ใหญ่อุปถัมภ์เสน่หานี่คือ 5 อย่างของความสำเร็จของคนวันพุธกลางวันและกลางคืน The Emperor เป็นไพ่ที่ถูกพยากรณ์ในทางการงานเรื่องของทางเศรษฐกิจและความมั่นคงคือองค์กรต่างประเทศรัฐวิสาหกิจองค์กรเอกชนนะครับซึ่งหมายถึงมีความรุ่งเรืองทั้งหมดแต่ความเกี่ยวข้องทั้งหมดถ้าเกี่ยวกับต่างประเทศจะยิ่งประสบความสำเร็จนะครับไม่ว่าจะเป็นทางตรงทางอ้อมนะครับอันนี้คือเรื่องของการงานโดยตรงการเงินรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ร่ำรวยมั่นคงนะครับแล้วก็ได้เงินแบบฟุกแบบเขาเรียกว่าได้เงินจากโชคลาภแบบเขาเรียกว่าแบบปังปังเปี้ยงเปี้ยงหลายงวดติดต่อกันเลยนะครับสำหรับคนวันนี้นะครับและในวันที่1ของเดือนสิงหาคมจะมีโชคใหญ่ The Emperor มีโอกาสถูกรางวัลที่1ถึงรางวัลที่5ในเรื่องของความรักคู่เป็นอุปถัมภ์ทำให้เกิดความสุขสบายทั้งชีวิตก็คือความพร้อมและความใช่นั่นเองนะครับนี่คือสำหรับคนวันนี้ครับ